สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านมาพบกันกับช่องเสี่ยเษมรถขุด นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับที่ ไร่ทรัพย์สมสุขหรือว่าโคกหนองนาของเรานั่นเองนะครับก็ กับบรรยากาศ นะครับ เย็นๆนะครับก็มีกิจกรรม มาให้อาหารปลานะครับก็ จะมีปลา หลายสายพันธุ์นะครับที่ เลี้ยงด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะเอาประสบการณ์จากการเลี้ยงปลานะครับ ปลาชนิดไหนที่ควรจะ เลี้ยงด้วยกันนะครับควรแยกเลี้ยงแต่ เป็นบ่อหรือว่าเป็นชุดนะครับ สำหรับปลาที่ควรเลี้ยงรวมรวมกันนั้นนะครับก็จะมีปลานิลปลาในปลาตะเพียนนะครับ อยู่รวมกันได้นะครับแล้วก็ เป็นปลา สลิดหรือว่าปลาแรดปลาไรนะครับได้นะครับปลาชนิดนี้นะครับจะกินกิน อาหารแบบไม่ค่อยจุเท่าไหร่นะครับถ้า เราเอามาเลี้ยงรวม รวมกันหรือว่าร่วมกันนะครับ ปลาที่ควรแยกชนิดนะครับก็มีปลา ที่กินจุนะครับที่ผมเลี้ยงเลี้ยงไว้นะครับเอาจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับที่ ที่เลี้ยงนะครับรู้สึกว่ามันกินจุแล้วมันมันแย่งเพื่อนกินมันจะโต กว่ารุ่นเดียวกันเลยนะครับนั่นคือปลาจาระเม็ดนะครับควรที่จะแยกเลี้ยง ไว้บ่อต่างหากนะครับเพราะว่าเขากินจุนะครับกินทั้ง พืชและเนื้อนะครับปลาชนิดนี้นะครับเขาก็เลยโตไวมากนะครับควรจะ แยกเลี้ยงหรือว่าถ้าจะ เลี้ยงแบบ รวมกันก็ คงต้อง นะครับคงต้องเลี้ยงปลานิลก่อน เลี้ยงปลานิลให้โตก่อนแล้วค่อยลงเขาทีหลังนะครับ ถ้าจะเลี้ยงรวมกันนะครับหรือว่า ให้ บ่อเดียวกันนะครับอย่างเช่นปลาดุกก็เช่นกันสามารถที่จะเลี้ยงได้ในกับปลา นิลปลาในปลาตะเพียนเช่นกันแต่ว่าต้องให้ ปลานิลปลาในนั้นโตได้สักระยะหนึ่งก่อนหรือว่า ค่อยเอาปลาปลาดุกมาเลี้ยง ปล่อยลง บ่อเดียวกันได้นะครับ เลี้ยงไว้ประมาณสัก หนึ่งเดือนค่อยเอาปลาดุกมาลงนะครับ เขาก็จะอยู่ร่วมกันได้นะครับเพราะว่าปลาที่เลี้ยงก่อนเขาจะโตแล้วเขาก็ ไม่สามารถที่จะไปกินปลาที่โตได้เพราะว่าเขายังเล็กอยู่นะครับ นี่นะครับคือ การเลี้ยงแบบ ผสมผสานนะครับอยากได้ปลาหลายๆชนิด นะครับอยู่ในบ่อเดียวกันเนาะ สมมุติว่าเราไม่มีบ่อเยอะอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะเลี้ยง หลายชนิดรวมกันได้หรือว่าเรา ไม่ เลี้ยง ปลากินเนื้อเยอะเราก็เลี้ยงแบบน้อยๆนะครับนี่ แต่นี้นะครับหลายชนิดเหลือเกินนะครับ ก็เอาประสบการณ์นะครับจากการที่ได้เลี้ยงของตัวเองนะครับมานะครับ บอกต่อๆกันนะครับเพราะว่าเป็นการเลี้ยงแบบผสมผสาน ทำให้การแย่งอาหาร กันกินนั้น ไม่ไม่เท่ากัน นะครับปลากินจุกับปลาที่กินน้อยนะครับมันจะโตไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ ถ้ากรณีถ้าเลี้ยง ปลาดุกกับปลาจาระเม็ดนะครับ น่าจะเลี้ยงบ่อเดียวกันได้นะครับเพราะว่า เขา กินจุนะครับทั้ง สองชนิดนะครับปลาชนิดนี้นะครับ สายพันธุ์นี้จะกินจุ แต่ปลานิลปลาในปลาตะเพียนนะครับปลา ยี่สก ปลาแรดปลาสลิดนั้นเขาจะกินไม่ค่อยจุนะครับ นี่นะครับ เอาประสบการณ์นะครับจากการเลี้ยงนะครับมาเล่า บอกต่อกันนะครับให้ เพื่อได้ทราบนะครับท่านที่กำลังจะ เริ่มใหม่นะครับนะครับ สำหรับท่านที่ทราบแล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับก็เพราะเออ เป็นการเอาประสบการณ์มาให้ คนที่กำลังจะทำเนาะ อืมเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ อย่างผมก็ได้เลี้ยงก่อนอ่า เอาประสบการณ์มาแบ่งปัน นะครับบอก กัน นี่นะครับ ส่วนบ่อนี้ก็จะเลี้ยงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดพันตัวนะครับ ก็มีปลาจาระเม็ดร่วมด้วยนะครับ ส่วน ปลา ดุกก็จะเลี้ยงไว้ในกระชัง นะครับไม่ได้ปล่อยให้ เขา ลงในบ่อนะครับ เพราะว่า ปลาดุกนะครับเลี้ยงที่แคบเขาก็สามารถที่จะโตได้เพราะว่า เวลาจับมันจะง่ายกว่าการเลี้ยงในบ่อไม่เหมือนปลานิลปลาในปลาตะเพียนประมาณนั้นนะครับ ก็ พาท่านผู้ชมนะครับได้ ชมกันนะครับ ต้องแยกนะครับนี่นี่ นี่นะครับคือปลาจาระเม็ดนะครับขนาดเลี้ยงพร้อมกันนะครับเขาจะโต แบบคนละขนาดเลยนะครับ ปลาจาระเม็ดนี่จะโตกว่าเป็นเป็นนิ้วนะครับโตกว่าปลานิลปลาตะเพียนปลาอะไรเลย นะครับ นี่ โตเป็นโอ้ประมาณนิ้วหนึ่งไม่อยู่นะครับสองนิ้วนะครับโตกว่ากันนะครับขนาด นี้คือ ลงพร้อมกันนะครับ ผมก็เก็บข้อมูลมานะครับสังเกตดูเก็บข้อมูลก็เลยเอามา เล่าต่อ บอกกันฟังนะครับว่า ประสบการณ์ที่เราได้เลี้ยงนะครับเราก็ต้อง เก็บข้อมูลด้วยนะครับว่าดูปลานะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดไม่เท่ากันนั่นเองนะครับเพราะว่า ปลาที่กินจุไม่กินจุนั้น นะครับต้องเลี้ยงยังไงให้ให้ โตเท่ากันได้นะครับก็ อย่างที่ผมว่านะครับ ต้องเลี้ยงปลาขนาดที่เขา โตช้ากว่านะครับเลี้ยงก่อนเลยนะครับนำไปก่อนเลยเลี้ยงเป็นเดือนแล้วก็ค่อยเอาปลาที่กินจุอย่างเช่นปลา ปลา ที่ปลาดุกนะครับปลาดุกปลา จาระเม็ดนะครับมาลงที่หลังนะครับ เพื่อจะได้อยู่ในบ่อเดียวกันได้นะครับรวมกันได้ในกรณีที่ไม่มีบ่อเยอะแต่อยากได้หลายสายพันธุ์นะครับก็โอเคนะครับ ฝาก ท่านผู้ชมนะครับได้ ชมหรือว่าได้ เข้าใจนะครับการ <laughs> การเลี้ยงปลานะครับก็ ผมก็ไม่ได้เป็นมืออาชีพนะครับแต่ว่าการเก็บข้อมูลนะครับการทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกการอะไรก็นะครับก็เก็บข้อมูลทั้งนั้นนะครับก็ว่า เรา ก็เรียนรู้เหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่รู้แล้วก็นะครับแนะนำมาได้เหมือนกันนะครับ ผมเองก็ไม่เก่งนะครับผมก็เอาตามประสบการณ์ของตัวเองนะครับมาเล่าสู่กันฟัง เท่านั้นนะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับช่วงนี้ก็ ฝนตกนะครับ ทาง หน้างานรถขุดก็ไม่ได้ขุดเลยนะครับ รอให้ฝนหยุดก่อนนะครับถึงจะ ดำเนินการต่อนะครับช่วงนี้ก็จะมาอยู่ ที่สวนนะครับ มาเลี้ยงกบเลี้ยงปลาปลูกต้นไม้นะครับ ไปก่อนนะครับ ก็ให้ คนขับนะครับเฝ้ารถอยู่ที่หน้างานนะครับผมก็กลับมา ก็จะ เริ่มจะ นี้แล้วนะครับ ฝนเริ่มจะ ไม่ตกแล้วก็ พรุ่งนี้นะครับอาจจะได้กลับไปเจอกันที่หน้างานขุดนะครับก็ติดตาม ชม ทางหน้างานขุดได้นะครับ มี ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ